สวัสดีครับยามเช้านะครับผมทนายเดชาจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเช่าซื้อการค้ำประกันนะครับ ทุกวันนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ทำสัญญาเช่าซื้อและสัญญาค้ำประกันนะเพื่อจะได้รถยนต์รถจักรยานยนต์มาใช้ ในการประกอบอาชีพหรือใช้ในชีวิตประจำวัน ปรากฏว่า มีผู้เช่าซื้อผู้ค้ำประกันบางคนนะครับ ไปอาศัย นะการทำสัญญาเช่าซื้อหรือสัญญาค้ำประกันเพื่อจะได้ให้ได้รถยนต์รถจักรยานยนต์ นะครับมาอยู่ในความครอบครองเป็นช่องทางในการคดโกง หลังจากเช่าซื้อแล้วก็นำไปขายนำไปจำนำหรือนำไปใช้หนี้บุคคลอื่น นะครับตอนนี้คดีแบบนี้นับวันจะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ผมอยากจะฝากเตือนผู้เช่าซื้อผู้ค้ำประกันนะครับ ถ้าคุณไปทำสัญญาเช่าซื้อ รถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วเนี่ย นะ คุณใช้เป็นช่องทางเพื่อให้ได้ ทรัพย์ที่เช่าซื้อมา โดยไม่มีเจตนาที่จะผูกพันตามสัญญา เท่ากับว่า คุณมีเจตนาโกงหรือมีเจตนาทุจริตตั้งแต่แรก นะครับ ลักษณะความผิดแบบนี้ศาลฎีกาเคยตัดสินมาแล้วว่าการที่คุณไปหลอกเช่าซื้อหลอกไฟแนนซ์ ได้รถยนต์รถจักรยานยนต์มาแล้ว เอารถยนต์ไปขาย นะครับ คดีแบบนี้ศาลฎีกาบอกว่ามีความผิดฐานฉ้อโกง คำพิพากษาฎีกาที่ 5228/54 ระวังนะครับจะติดคุกนะฮะฉ้อโกงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปทำสัญญาเช่าซื้อแล้ว คุณก็ทำเป็นแกล้งผ่อนไปสัก 2-3 งวด หลังจากนั้นคุณก็เบียดบัง นะครับโดยเอารถยนต์รถจักรยานยนต์ที่คุณเช่าซื้อนั้น ไปตีใช้หนี้ นะไปตีใช้หนี้บุคคลอื่น ศาลฎีกาตัดสินว่าเป็นการเบียดบังทรัพย์สินที่เช่าซื้อมีความผิดฐานยักยอกติดคุกเหมือนกัน คำพิพากษาฎีกาที่ 11294/2553 เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ